มาคืนพะเพลิน เอาหินมาคืน
ไม่ให้ ก็ไม่ให้
ขอหินก่อนเร็ว
อยากกัดได้ยิน
<laughs> เอาคืนมาหินน่ะ
นั่งลงนั่งลง
เอาหินคืนมา
ปล่อยหินสู่ธรรมชาติ
โอ้ย โอ้ยทำไม
นี่มามานี่มา
พะเพลินเอาหินมา
นี่
พะเพลินขอหินแม่เหอะ
เอาพอมาเอาอันนี้แล้ว
ลังเล
ไม่ให้ด้วย
ลังเลอยู่
เอาไงวะ
เออแต่ดำไป หายแล้ว
เอาทำไงหายเลยทีเนี้ยเอาใหม่เอาใหม่
เอาโอ้โห
ไม่
อ๋อมันหนักมันปล่อยเหรอ
นั่งลง นั่งลง
นั่งลงก่อน
นั่งลง
เออ
ขอมือขอมือ
เอามือดีๆเอามือดีๆ
พิธีพระราชทานหิน
เอาไป
ดีแล้ว
เออ
เฮ้ยอันนี้หนักนะอันนี้หนักนะ
อันนี้ข้ามไม่ได้มันข้ามไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อันนี้จะหลุดง่ายมันลื่นหรือเปล่า
อันนี้มันลื่นตรงนั้นเป็น
เฮ้ยอะไรอ่ะพะพล
คอยคอย
อ่ะนั่งลงคอย
นั่งคอย นั่งคอย
นอนด้วยอ่ะนอนอีกต่างหากอ่ะ เฮ้ย
โอ้ยฝางน้ำเลยนะ
ของฝากจากภาคเหนือเหรอคะ
ของฝากจากภาคเหนือ
เออ
นี่มา
เอาไปนอนก่อนเลยนะ
อะไรวะ ทำไมอะอย่างนั้นน่ะ
ชอบมากเลยนะชอบ
เออ
คอย
อันนี้ถ้าปล่อยนะคะขึ้นบกเลยนะเนี่ยขึ้นฝั่งเลยเนี่ย
ขอได้
เอออะไรอะพะเพลิน เหมือนจะหลับมาหลับไหมเออเหมือนหลับแวว
หลับในเหรอ
หลับในน่ะ
ในพื้นที่ขาปากก็ไม่คาย
เออ
ปากก็ไม่คาย
เออทำไมอะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
โอ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยไม่ปล่อยเลยด้วย
ก้อนนี้ต้องเอากลับบ้านละ
โอ้ยเอ้ย
แกล้งยังไงก็ไม่ปล่อยด้วยเนี่ย
เออจะขโมยหินพี่เฟ่พี่เฟอร์เขากลับเหรอ
เออ นี่เนี่ยเต็มปากเลยอ่ะดูดิ
เออ
ตลกอ่ะ
เฮ้ยทำไมเป็นงี้อ่ะ
กองทัพหิน
ให้หนักเอาให้หนัก เอาให้หนัก
หินมันเบาก็เล็ก
ง่วงเปล่าง่วงไปเป่าขนอาบน้ำ เออ
มาแล้วนิ่งเลย
ตายแล้ว
นิ่งอยู่เนี่ยแหละมาทวงอะไรป่ะเนี่ย
เออ
เอานี่กลับด้วยนะเดินช้าๆเดินช้าๆเดี๋ยวมันร่วง
เออ ยังไง
เอ้ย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 
เฮ้ย
เดินช้าๆนะเดี๋ยวมันจะร่วงนะ
มันได้ของถูกใจมาแล้วมันจะไปแล้วเห็นป่ะ
เอาเป็น
โอ้จะไปจริงๆนะเนี่ย
จะไปขึ้นฝั่งแล้ว
อ๋อ
กับที่พักเลยใช่ไหม
อ๋อป่า
อ่าให้ฮีโร่เหรอ
เออไปแล้วเห็นป่ะ
เออ
เออ
จะเอาก้อนนี้
พาเพลินเอากลับบ้านเหรอ
ก้อนนี้คือมายอมค่อยอ่ะ
เอาตัวไปทับ
อ่ะปา อ่ะไปขึ้นกลับบ้านปา เอาไง
เอาโถ
ปาลูกปาลูกไปนู่นไปนู่นมานี่
เอาเปล่า
เอาหนมดีกว่าแม่ให้ถือหนม
เออ
อ่ะ มาเอานี่เอาหนมไป
เอาเพื่อน
อ่ะไม่เอาหรอหนมพี่เจียวว่ะ
นี่ เอาเพื่อน
เฮ้ยหนมพี่เจียวก็แพ้หินว่ะ
เอ้ย เอาเพื่อน
นี่เอาไปไม่เอาด้วย
ให้กินก่อนให้กินหน่อย โอ้ยโอ้ย
พาเพลินมานี่ ให้มันคาบก้อนเล็กไปก้อนหนึ่งก็ได้เดี๋ยวค่อยเอาไอ้นี่
ต้นใหญ่อ่ะ ดูติดขาเลยผม
อ่ะไปไป